มาครับมาชุมชน แม่น้ำน้อยอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ต้องมากระโดดน้ำครับ โอ้โหแล้วมาเล่นกระโดดน้ำตอน อุณหภูมิ 17-18 องศาครับ หนาวเลยครับ นี่ครับ นะครับเต็นท์ด้านหลังของเคลิ้มครับแล้วก็ นี่น้องนิวครับ มาครับ โอ้ย หลังกระแทกหินครับ โอ้ย แสบเลยครับ โอเคครับนี่ครับ โอ้ย สดชื่นจริงๆครับ โอ้ก้อนหินเยอะครับแล้วน้ำก็ เย็นสบายครับ นี่ครับ และนี่นะครับก็เคลิ้มก็พามาเล่นน้ำในชุมชนบ้านแม่น้ำน้อยครับโอ้สุดยอดครับวันนี้ โอ้ ดูครับ บรรยากาศ สดชื่นจริงๆครับ นี่ครับพระอาทิตย์ แล้วเรือนี้ครับ เต็นท์อยู่ด้านหลังครับ โอเคครับวันนี้เคลิ้มก็พามาเล่นน้ำครับวันนี้ก็สวัสดีครับ